สวัสดีค่ะ เจ๊จอย CPN Car Center ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาถามคำถามกัน และเจ๊จะมาสุ่มแจกนะคะ ใครที่ทายถูกรับไปเลยค่ะคำถามละ 100 บาททันทีเลยค่ะ ตามเจ๊มาเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันนะคะ วันนี้เจ๊จะมาแจกเงิน อยากแจกเงินไปซุ้งค่ะ ค่ะค่ะชื่ออะไรคะเจ๊ อันเองชื่ออะไรคะ
ชื่ออ่อนค่ะ
คุณอ่อนนะคะ รู้จักไหมคะวันนี้ชื่ออะไรคะ
ผู้ซักค่ะเจ๊จอยค่ะ
อ๋อเจ๊จ้าได้แล้วเอาไปเลยค่ะ100นะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต่อไปคำถามต่อไปนะคะคำถามต่อไป แล้วของเจ๊ทำธุรกิจอะไรคะ
ขายรถค่ะ
ขายรถของเจ๊มีกี่สาขาคะ
ก็มีหลายสาขาก็ยังไม่รู้ค่ะ
ได้แค่หนึ่งคำถาม ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ไมซุงค่ะชื่ออะไรคะ
ครับสวัสดีครับหมายสูงครับ ชื่อกรครับ
ค่ะรู้จักไหมคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อจี้จอยครับ
ค่ะ แล้วเจ๊ทำธุรกิจอะไรคะ
ขายรถครับ
ขายรถเอาไปก่อน100ค่ะ แล้วของเจ๊มีกี่สาขาคะ
สี่ครับ
4สาขา มีสาขาอะไรบ้างคะ
แล้วก็มีที่ไหนนะที่จำไม่ได้ครับรู้ว่ามีสี่สาขานะครับ
อ๋องั้นยังไม่ได้นะคำถามที่2ยังไม่ได้ โอเคค่ะ ไม่ซุ้งค่ะ ยินจมนำค่ะ เดี๋ยวเรามาแจกกันต่อดูว่าเขาจะรู้จักเจไหมคะ อ๋อ ไม่ซุ้งค่ะ ไม่ซุ้งค่ะ ชื่ออะไรคะ
นายศูนย์ครับ
ในศูนย์นะคะ
ครับ
รู้จักไหมคะว่านี่ชื่ออะไรชื่ออะไรคะ
รู้จักครับ ดีเจจ้อยขายรถนี่ครับ
อ๋อเอาไปก่อน100 นะคะคำถามแรก
ครับผมครับ
และเจ๊ถามของเจ๊มีกี่สาขาคะ
หมอ
ยินจมน้ำค่ะ ค่ะไม่ซุ้งค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อยอดครับ
พี่ยอดนะคะพี่ยอดรู้จักไหมคะนี่ใครเอ่ย
ครับผม เจ๊จอยครับผม
อ๋อค่ะไม่ซุ้งค่ะ รับไปก่อนเลยค่ะ100 บาทค่ะ
ขอบคุณครับ
ทายถูกนะคะ
ครับ
แล้วของเจ๊ทำธุรกิจอะไรคะ
ขายรถนะครับ
ขายรถของเจ๊มีกี่สาขาคะ
มี ดอยสะเก็ดแล้วก็ สันทราย
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ โอเคคำถามที่2ยังไม่ถูกนะคะ โอเคค่ะ ยินจมหนำค่ะ เจ๊เจอคนแล้วเดี๋ยวเรามาแจกกัน มาถามว่าเขารู้จักเจ๊ไหม ตามเจ๊มาเลยค่ะ ไม่ซุ้งค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อนางหลีเจ้า
อ๋อชื่อนางหลีนะคะ รู้จักไหมคะวันนี้ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อจี้จอย
ค่ะ ของเจ๊ทำธุรกิจอะไรคะ
ขายรถ
ค่ะคำถามแรกนะคะ ทายถูกว่าชื่อเจ๊จอยนะคะ ค่ะ รับไปก่อน100 บาทค่ะ ค่ะ แล้วของเจ๊มีกี่สาขาคะ
สาขาหนึ่งมีโซค่ะ
ค่ะ สาขา 2
สาขาสองอยู่วัดกุมาร
ค่ะ สาขา3ละคะ
สาขาสาม ไม่
ไม่แน่ใจ ค่ะ ยินจมน้ำค่ะ ไม่ซุ้งค่ะ ไม่ซุ้งค่ะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คนต่อไปเลยค่ะชื่ออะไรคะ อ่าพี่ใจนะคะ
ครับ
ค่ะรู้จักไหมคะนี่ชื่ออะไรคะ
เจ๊จอยครับ
รับไปก่อน100ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
แล้วเจ๊ทำธุรกิจอะไรคะ
ดวดครับ
ขายรถยนต์เจ๊มีกี่สาขาคะ
มี3สาขาครับ
มีสาขาไหนบ้างคะ
สาขาเมโจแล้วก็วัดกุมาร
และสาขา แล้วก็สาขาไหนอีกคะ
นาขอนเวียงนาหมู่บ้านขอนเวียง
โอ้ยโอเครับไปอีก100 บาทค่ะ ค่ะยินจมหนำค่ะ
ต้นหนำครับ
ฝากติดตามทุกช่องทางของเจ๊จอยด้วยนะคะผู้โชคดีอาจจะเป็นคุณแล้วพบกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ